สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาขยับเข้าไปดูเอ่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของบุคคลที่คนในแวดวงการเงินส่วนบุคคล หรือใครก็ตามที่เคยเดินเข้าร้านหนังสือเนี่ยเอ่อน่าจะรู้จักชื่อเขาดีโรเบิร์ตคิโยซากิผู้เขียนพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad นะครับ หนังสือที่แบบว่าสร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินเงินทองทองให้คนนับล้านเลย ซึ่งเอ่อดูเหมือนว่าตอนเนี้ยเขากำลังมีโปรเจกต์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ แล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์ใครหลายคนด้วย คือข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจจะยังไม่ละเอียดมากนักนะครับ แต่ก็พอจะชี้เป้าไปที่ทิศทางใหม่ที่น่าจับตาของเขาได้ เป็นข้อมูลที่ทำให้เราต้องมานั่งคุยกันวันนี้แหละครับ เป้าหมายของการคุยกันวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจว่าคิโยซากิเนี่ยเขากำลังจะทำอะไรกันแน่กับโปรเจกต์ใหม่นี้ แล้วเขามองระบบการเงินปัจจุบันยังไง แล้วทำไมจู่ๆชื่อของ Bitcoin ถึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ขึ้นมา ตามข้อมูลที่เราเห็นนะครับ จุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามเป็นพิเศษเลยก็คือ การจับคู่กันระหว่างเอ่อชื่อเสียงของคิโยซากิที่เราคุ้นเคยกันดีในฐานะผู้ให้คำแนะนำด้านการเงินส่วนบุคคลใช่ไหมครับ กับท่าทีที่ดูจะท้าทายระบบการเงินที่เป็นอยู่มากๆ ผ่านชื่อโปรเจกต์ที่ค่อนข้างแรงเลย End the Fed แล้วยังมีการชูบิตคอยน์ขึ้นมาเป็นเหมือนทางออกอีกด้วยเอ่อมันเป็นการผสมผสานที่ชวนให้สงสัยแล้วก็อยากรู้ต่อจริง ๆ ครับ โอเคครับ มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า ก่อนอื่นสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ โรเบิร์ตคิโยซากิคือเจ้าของแนวคิดพ่อรวยปะทะพ่อจน ที่ดังมากๆจากหนังสือพ่อรวยสอนลูก หนังสือเล่มนี้ก็ถูกแปลไปหลายภาษา ขายได้หลายสิบล้านเล่มทั่วโลกเลย หัวใจหลักๆ ก็คือการสอนให้คนรู้จักความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน การสร้างกระแสเงินสด แล้วก็การมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขามีอิทธิพลสูงมากๆ ต่อวิธีคิดเรื่องการจัดการเงินส่วนบุคคลของผู้คนในยุคนี้เลยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ข้อมูลใหม่ที่เราได้รับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ มีรายงานว่าคิโยซากิกำลังเตรียมจะเปิดตัวสารคดีเรื่องใหม่ที่ใช้ชื่อซึ่งแบบฟังแล้วต้องหันมามองทันทีเลยคือ End the Fed
ค่ะชื่อ End the Fed นี่ถือว่าเปิดประเด็นมาได้แรงมากจริง ๆ ค่ะคำว่า Fed ในที่นี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะหมายถึง Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นสถาบันที่มีอำนาจ แล้วก็บทบาทเอ่อมหาศาลเลยนะคะ ในการกำหนดนโยบายการเงินของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ย การพิมพ์เงิน หรือการกำกับดูแลภาคธนาคารต่างๆ เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะ การที่คิโยซากิซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะด้านการเงิน เลือกใช้คำว่า end หรือยุติจบสิ้น กับเฟดในชื่อสารคดีเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ถึงมุมมองเชิงวิพากษ์หรืออาจจะถึงขั้นต่อต้านเลยก็ได้ ที่เขามีต่อบทบาทโครงสร้างหรือการทำงานของระบบธนาคารกลาง อันนี้คือสิ่งที่เราตีความได้จากชื่อเรื่องที่เขาเลือกใช้นะคะ
ใช่ครับ แค่ชื่อก็เหมือนเป็นการประกาศสงครามทางความคิดไกลๆแล้วนะเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การเลือกใช้ชื่อที่มันตรงไปตรงมา แล้วก็ท้าทายขนาดนี้อะค่ะ มันไม่ใช่แค่เทคนิคการตลาดเพื่อดึงดูดความสนใจเฉยๆ แต่มันบ่งบอกถึงจุดยืนหรืออย่างน้อยก็เป็นคำถามใหญ่ ที่เขาต้องการจะโยนเข้าสู่สังคม ว่าระบบที่เป็นอยู่นี้มันดีจริงหรือ มันควรจะดำรงอยู่ต่อไปในรูปแบบเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ชื่อเรื่องแบบนี้มันสร้างความคาดหวังทันทีเลยว่า เนื้อหาข้างในคงจะนำเสนอข้อมูลหรือมุมมองที่สนับสนุนแนวคิดสุดขั้วนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
แล้วประเด็นมันไม่ได้จบแค่การตั้งชื่อสารคดีที่ฟังดูท้าทายเท่านั้นนะครับ ข้อมูลที่เรามีอยู่ยังระบุต่อไปอีกว่าคิโยซากิไม่ได้แค่จะออกมาวิจารณ์ หรือตั้งคำถามกับระบบเดิมผ่านสารคดี End the Fed เท่านั้น แต่เขากำลังชูบิตคอยน์ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย ให้เป็นเหมือนทางออกหรือทางรอดควบคู่ไปกับสารที่ต้องการจะสื่อด้วย ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันยกระดับความน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้นเลย เพราะนี่ไม่ใช่การพูดถึงบิตคอยน์ในฐานะเอ่อสินทรัพย์ดิจิทัลทางเลือกเพื่อการลงทุน หรือการกระจายความเสี่ยง เหมือนที่กูรูการเงินหลายคนอาจจะพูดถึงกัน ใช่ไหมครับ แต่มันถูกวางตำแหน่งในบริบทที่ใหญ่กว่านั้นมากเลย คือเป็นเหมือนคำตอบหรือทางเลือกให้กับระบบที่เขากำลังจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสารคดี End the Fed
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ การที่นักเขียนด้านการเงินที่ถือว่าเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างคิโยซากิเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาสร้างฐานะแล้วก็ชื่อเสียงมาจากการให้คำแนะนำในการเล่นตามเกม หรือหาประโยชน์จากระบบการเงินที่เราคุ้นเคยกันดี แม้ว่าบางครั้งจะตั้งคำถามกับมันบ้างก็ตามนะคะ แต่การที่เขาหันมาผลักดันบิตคอยน์อย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ในฐานะของสินทรัพย์ชนิดหนึ่ง แต่ยกสถานะให้เป็นทางเลือกพื้นฐาน หรือทางออก escape จากปัญหาที่เขามองว่ามีอยู่ในระบบการเงินแบบดั้งเดิมที่สื่อผ่านชื่อ End the Fed นั่นแหละค่ะ มันเป็นการขยับจุดยืนครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นการให้ความหมายกับบิตคอยน์ในแบบที่แตกต่างจากมุมมองกระแสหลักพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่แนะนำให้ซื้อเก็บ แต่กำลังบอกว่านี่คือเรือชูชีพลำใหม่ อะไรทำนองนั้นเลยหรือเปล่าครับ
อ่าอาจจะเปรียบเทียบอย่างนั้นก็ได้นะคะ คือมันไม่ใช่แค่การแนะนำให้แบ่งเงินส่วนน้อยมาลองลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง แต่เป็นการวางตำแหน่งบิตคอยน์ในฐานะที่เป็นคำตอบเชิงโครงสร้าง ต่อสิ่งที่เขามองว่าเป็นข้อบกพร่องหรือความเสี่ยงของระบบปัจจุบันนะคะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการปะทะกันทางความคิด หรือการถกเถียงที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในโลกการเงินนะคะ ระหว่างแนวคิดของระบบการเงินแบบดั้งเดิม ที่มีการควบคุมจากส่วนกลาง หรือที่บางครั้งเรียกว่า TradFi Traditional Finance กับโลกของการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ DeFi Decentralized Finance ที่มี Cryptocurrency แล้วก็เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นแกนหลัก การที่คิโยซากิเลือกวางบิตคอยน์ไว้ในฝั่งที่เป็นทางออกจาก TradFi ที่กำลังวิจารณ์ผ่านชื่อ End the Fed เนี่ย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนเลยค่ะว่า ในมุมมองของเขาบิตคอยน์ไม่ใช่แค่ของเล่นของนักเก็งกำไรหรือฟองสบู่ดิจิตอลแต่มันมีศักยภาพที่จะเป็นทางเลือก หรืออย่างน้อยก็เป็นเครื่องมือสำคัญ ในการรับมือกับสิ่งที่เขามองว่าเป็นปัญหาของระบบเดิมค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอวางภาพแบบนี้แล้วมันดูมีน้ำหนักมากกว่าแค่คำแนะนำการลงทุนทั่วไปจริง ๆ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ เราเห็นภาพ สอง ส่วนที่เชื่อมโยงกันชัดเจนเลย หนึ่ง คือโรเบิร์ต คิโยซากิกำลังสร้างสารคดีชื่อ End the Fed ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณวิพากษ์ระบบธนาคารกลางอย่างรุนแรง และ สอง คือ เขาไม่ได้แค่วิจารณ์ แต่กำลังเสนอบิตคอยน์เป็นทางออกหรือทางรอดควบคู่กันไปเลย คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ การจับคู่ระหว่างการล้มระบบเก่ากับการชูระบบใหม่ ในที่นี้คือบิตคอยน์เนี่ย มันกำลังพยายามจะสื่อสารอะไรกับพวกเรา หรือกับผู้ติดตามของเขา
ถ้าเราลองวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่นะคะ สารที่คิโยซากิอาจจะกำลังต้องการสื่อออกมา น่าจะเป็นการนำเสนอภาพคู่ขนานที่ตัดกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ด้านหนึ่งคือการชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เขามองว่าเป็นปัญหาของระบบการเงินปัจจุบัน ที่ถูกควบคุมและบริหารจัดการโดยอำนาจรวมศูนย์อย่างธนาคารกลาง Federal Reserve ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องเออการเสื่อมค่าของเงิน fiat การสร้างหนี้ที่ไม่ยั่งยืน หรือการขาดความโปร่งใส อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกสรุปรวมอยู่ในชื่อที่ท้าทายมาก ๆ อย่าง End the Fed และในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง เขากำลังเสนอสิ่งที่เขามองว่าเป็นทางออก หรือทางเลือกที่ดีกว่า ซึ่งในที่นี้เขาเจาะจงไปที่บิตคอยน์สกุลเงินดิจิตอลที่ทำงานบนเครือข่ายแบบกระจายศูนย์ decentralized หมายถึงไม่มีตัวกลางหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาควบคุมสั่งการได้โดยตรง เหมือนระบบธนาคารที่เราคุ้นเคยกัน อันนี้คือจุดยืนของเขานะคะ ตามที่ข้อมูลที่เราได้รับมาระบุไว้อย่างชัดเจน เราแค่กำลังพยายามตีความสารที่เขาต้องการจะสื่อออกมาค่ะ
มันก็พอจะเห็นเค้าลางความเชื่อมโยงกับแนวคิดเดิมๆของเขาอยู่บ้างไหมครับ แบบว่าเรื่องพ่อรวยสอนลูกอะไรพวกนั้น
อืม ก็อาจจะพอเชื่อมโยงได้บ้างค่ะ แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะเรายังไม่เห็นเนื้อหาสารคดีจริง ๆ ถ้ามองย้อนไปที่ปรัชญาหลักๆ ในพ่อรวยสอนลูกเนี่ย เราจะเห็นว่าเคียวซากิมักจะตั้งคำถามกับคำแนะนำทางการเงินแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว หรือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำตามๆกันมานะคะ เขามักจะพูดถึงความไม่น่าไว้วางใจของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือระบบการศึกษาที่ไม่สอนเรื่องการเงินจริง ๆ จังๆ แล้วก็จะเน้นย้ำให้คนหันมาพึ่งพาตัวเอง สร้างความฉลาดทางการเงิน แล้วก็ลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสด ที่อาจจะอยู่นอกเหนือการควบคุมโดยตรงของระบบรัฐหรือธนาคารกลาง การหันมาสนับสนุนบิตคอยน์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่นอกระบบการเงินแบบเดิมๆเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการหาทางหนี หรือทางเลี่ยงจากระบบที่เขาไม่ไว้วางใจได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะไปไกลกว่าแค่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจส่วนตัว เพราะเป็นการชูเทคโนโลยีและสกุลเงินรูปแบบใหม่ขึ้นมาเป็นทางออกเชิงระบบเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราต้องย้ำว่าเรากำลังตีความจากข้อมูลที่มี ซึ่งคือการจับคู่กันระหว่าง End the Fed กับ Bitcoin และการจับคู่ที่เฉพาะเจาะจงแบบนี้เอง เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยค่ะ ว่าทำไมต้องเป็น Bitcoin ในบรรดาคริปโตเคอเรนซีที่มีอยู่มากมายทำไมเขาถึงเลือก Bitcoin มาเป็นตัวแทนของทางออกจากระบบที่เขากำลังวิจารณ์อย่างหนัก มันสะท้อนมุมมองของเขาต่อคุณสมบัติเฉพาะตัวของ Bitcoin อย่างไรบ้างคะ อาจจะเป็นเรื่องของความเป็น decentralized ที่แท้จริง หรือการมีจำนวนจำกัดตายตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ limited supply ซึ่งต่างจากเงิน fiat ที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องความสามารถในการต้านทานการเซ็นเซอร์ censorship resistance และการที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลหรือธนาคารกลางใด ๆ โดยตรง ประเด็นพวกนี้น่าสนใจมากเลยค่ะว่า ในสารคดีของเขาจะมีการขยายความ หรือให้เหตุผลสนับสนุนการเลือกบิตคอยน์ไว้อย่างไรบ้าง
จริงครับ การเจาะจงไปที่บิตคอยน์เลยเนี่ย ที่ทำให้มันน่าขบคิดต่อมากๆว่ามีมุมมองเฉพาะเจาะจงอะไรอยู่เบื้องหลัง เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนอีกครั้งก่อนที่เราจะสรุปกันนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาและนำมาคุยคุยกันในวันนี้ ชี้ให้เห็นว่าโรเบิร์ต คิโยซากิกำลังเดินหน้าโปรเจกต์สารคดีที่ใช้ชื่อแรงๆว่า End the Fed ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณวิพากษ์วิจารณ์ระบบธนาคารกลางนะครับ และในขณะเดียวกันเขากำลังนำเสนอบิตคอยน์อย่างชัดเจนเลย ในฐานะที่เป็นทางเลือก หรือทางออกให้กับปัญหาที่เขามองว่ามีอยู่ในระบบปัจจุบัน
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้ผู้ฟังลองเก็บกลับไปขบคิดกันต่อได้ การที่เราเห็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและอิทธิพลในแวดวงการเงินกระแสหลัก ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากคำแนะนำที่ถึงแม้จะท้าทาย แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของระบบการเงินแบบดั้งเดิมเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เริ่มหันมาให้การสนับสนุน หรือถึงขั้นชูคริปโตเคอเรนซีบางสกุลอย่างบิตคอยน์ขึ้นมา ไม่ใช่เพียงในฐานะสินทรัพย์เพื่อการลงทุน เก็งกำไรหรือกระจายความเสี่ยงเท่านั้น แต่ยกให้เป็นทางออกในเชิงโครงสร้าง หรือเป็นทางเลือกให้กับระบบเดิมเลยทีเดียว มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่าคะ มันสะท้อนถึงความกังวลต่อเสถียรภาพ หรือความเชื่อมั่นในระบบการเงินปัจจุบันที่ลดน้อยลงในสายตาของเขาหรือไม่ หรือมันอาจจะเป็นการบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ในโลกการเงิน ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตหรือเปล่า นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็คงต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่าสารคดี End the Fed ของเขาเมื่อปล่อยออกมาแล้ว จะให้คำตอบหรือมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างค่ะ